วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้กับผมขจรศักดิ์บำรุงสิมมานจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้นะครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดในการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับนะเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนวัตกรรมทั้งไทยและต่างประเทศอยู่ในรายการนี้แล้วรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง YouTube RMUTP Live รวมถึงรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดด้วยนะครับง่ายๆเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live แล้วเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทางนะ YouTube ของ RMUTP Live ตรงนี้นะครับถ้าไม่ทำแบบนี้จะมาหาว่าพลาดรายการนั้นรายการนี้ของ RMUTP Live เนี่ยไม่ได้เลยนะคุณผู้ฟังนะครับไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนของทาง YouTube RMUTP Live ตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับมีเรื่องราวของการเปิดตัว2ผลงานพัฒนาวัสดุเพื่ออนาคตครับ นะกราฟีนจากขยะแล้วก็แก้วเพื่อกักเก็บพลังงานสองอย่างนี้จะมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับสนับสนุนทีมวิจัยถ่ายทอดกระบวนการผลิตไอน้ำสมุนไพรครับเรื่องราวนี้มีรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวสถานโลกกันอีกแล้วนะครับนะคุณผู้ฟังคงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของโดรนถูกไหมเดี๋ยวนี้โดรนเนี่ยนะครับเข้ามามีบทบาทในการเก็บภาพเก็บบรรยากาศแบบลักษณะที่ว่านะครับบรรยากาศกว้างๆนะบรรยากาศภาพรวมแบบนี้บางทีก็ใช้โดรนในการเก็บนะครับเก็บภาพอะไรเยอะแยะมากมายโดรนกู้ภัยก็คงจะเคยได้ยินถูกไหมครับคุณผู้ฟังแต่คุณผู้ฟัง นะเคยได้ยินไหมครับโดรนกู้ภัยทานได้หรือกินได้ นะบางท่านก็อาจจะบอกว่า เป็นไปได้อย่างไรนะโดรนกู้ภัยโดรนอะไรต่างๆจะรับประทานได้อย่างไร มันมีจริงครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวจากนะสวิตเซอร์แลนด์นะครับสหพันธ์สวิสเนี่ยแหละนะสวิสโลซานเนี่ยนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่านะนักวิจัยพัฒนาโดรนกู้ภัยกินได้หรือโดรนกู้ภัยรับประทานได้ล่ะถ้าพูดง่ายๆนะโดยเฉพาะปีกเนี่ยทำจากเค้กข้าวอบกรอบจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะเป็นไปได้แล้วนะหรือเปล่าตรงนี้เดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกอย่างแน่นอนแต่ช่วงนี้นะครับรออยู่แล้วกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง นี่คือช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งในรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะครับกับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับกับเรื่องราวของการเปิดตัว2ผลงานพัฒนาวัสดุเพื่ออนาคตครับนะอย่างแรกเลยก็คือกราฟีนจากขยะและอย่างที่2ก็คือแก้วเพื่อกักเก็บพลังงานฟังดูแล้วน่าสนใจนะเดี๋ยวมาฟังกันในรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับรองศาสตราจารย์ดร.สาโรจน์รุจิรวัฒน์นะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนเปิดตัว2ผลงานวิจัยด้านวัสดุเพื่ออนาคตร่วมกับนายจุลเกียรติสินชัยชูเกียรตินะครับนะผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารวัสดุ .com ครับภายในงานการประชุมเมืองแห่งอนาคต 2565 Future City Forum 2022 ครับ อันประกอบไปด้วยระบบสังเคราะห์กราฟีนด้วยการให้ความร้อนฉับพลันสำหรับผลิตกราฟีนจากขยะและแก้วเพื่อกักเก็บพลังงานสำหรับผลิตเป็นขั้วแบตเตอรี่เพื่อการกักเก็บพลังงานครับโดยระบบสังเคราะห์กราฟีนด้วยการนะให้ความร้อนฉับพลันเป็นผลงานต้นแบบที่สถาบันพัฒนาขึ้นเพื่อผลิตกราฟีนจากขยะโดยนำขยะที่ผ่านการเผาแล้วเนี่ยครับมาเข้าระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าปริมาณสูงเวลาสั้นๆไม่ถึงวินาทีนะจนเกิดความร้อนสูงถึง 3,000 องศาเซลเซียสทำให้เหลือเพียงคาร์บอนอะตอมที่จัดเรียงตัวใหม่กลายเป็นกราฟีนนะฮะโดยกระบวนการผลิตนี้ใช้ได้กับขยะเกือบทุกชนิดเลยนะฮะแล้วได้กราฟีนที่เพิ่มมูลค่าของเหลือทิ้งได้1,000 เท่านะฮะราคากิโลกรัมละ 7,000 บาทนะครับส่วนอีกผลงานเลยนะก็คือแก้วเพื่อกักเก็บพลังงานสำหรับพัฒนาเป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับทดแทนขั้วแบตเตอรี่รูปแบบเดิมที่เสื่อมสภาพได้ง่ายเพื่อให้ได้แบตเตอรี่ที่กักเก็บพลังงานได้ยาวนานขึ้นใช้งานได้ปลอดภัยเพราะไม่มีของเหลวที่ติดไฟง่ายและไม่มีปัจจัยที่ก่อให้เกิดการระเบิดอีกทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะนำกลับไปรีไซเคิลได้และยังสามารถผลิตได้ง่ายและขึ้นรูปแบตเตอรี่ได้ตามความต้องการเลยนะครับมีศักยภาพในการกักเก็บพลังงานสะอาดเพื่อยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV นั่นเองนะฮะเราเคยได้ยินกันระยะหลังๆเนี่ยนะฮะสอดคล้องกับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นทั้งสองผลงานวิจัยด้านวัสดุโดยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับได้ถูกนำไปจัดแสดงภายในการประชุมเมืองแห่งอนาคต 2565 ซึ่งเป็นการประชุมที่จัดภายใต้งานอัศจรรย์เมืองน่าอยู่นะครับ Wonder of Well-being City 2022 หรือ เขาอ่านว่าว้าว 2022 หรือจะอ่านว่าว้าวก็แล้วแต่นะฮะสะกด WOW 2022 จะว่าว้าวหรือว้าวก็แล้วแต่นะครับนะเอาเป็นว่าว้าว 2022 แล้วกันนะครับระหว่างนะครับเมื่อวันที่ 23 ถึง 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับณสวนเบญจกิติกรุงเทพแห่งนี้อ่ะก็ต้อง นะเห็นถึงความว้าวกันเลยทีเดียวนะครับเห็นถึงความว้าวต้องบอกว่า2อย่างนี้ถือว่าว้าวเลยนะครับกับเรื่องราวของกราฟีนจากขยะแล้วก็แก้วเพื่อกักเก็บพลังงานนะครับเป็นการทดแทนแบตเตอรี่นะครับนะเป็นการทดแทนขั้วแบตเตอรี่รูปแบบเดิมที่เสื่อมสภาพได้ง่ายด้วยนะสำหรับ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นหลังนะครับกับแก้วเพื่อกักเก็บพลังงานนะอย่างนะส่วนกราฟีนจากขยะ นะครับกราฟีนจากขยะนะเป็นระบบสังเคราะห์กราฟีนนะครับด้วยการให้ความร้อนแบบฉับพลันนะก็คือนำขยะที่ผ่านการเผาแล้วเนี่ยนะมาเข้าระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าปริมาณสูงนะครับเวลาสั้นๆไม่ถึงวินาทีนะจนเกิดเป็นความร้อนเลยนะคุณผู้ฟังนะครับและเป็นที่สำคัญเลยกระบวนการผลิตนี้ก็ใช้ได้กับขยะเกือบทุกชนิดเลยนะคุณผู้ฟังแล้วก็ได้กราฟีนที่เพิ่มมูลค่าของเหลือทิ้งได้พันเท่าเลยทีเดียวนะครับก็เป็นสิ่งที่2สิ่งประดิษฐ์สุดว้าวกันเลยทีเดียวนะน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับนะที่ผมไม่แน่นะครับคุณผู้ฟัง ว่า พวกงานวิจัยเหล่านี้เนี่ยสามารถที่อาจจะมีการต่อยอดเพิ่มขึ้นไปนะครับในเชิงพาณิชย์เนี่ยได้ นะครับเยอะแยะกันเลยทีเดียวอย่างที่บอกกันไปหลายต่อหลายตอนครับคุณผู้ฟังนะครับพูดถึงสิ่งประดิษฐ์พูดถึงสิ่งที่เป็นการทดลองวิจัยแบบนี้นะครับนะไม่ได้เพียงแค่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้นะครับการทดลองการวิจัยเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับเป็นรูปธรรมขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการทดลองวิจัยแล้วก็ขึ้นหิ้งจบไปนะครับอีกต่อไปหลายต่อหลายชิ้นงานที่เป็นการวิจัยหรือนะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยสามารถที่นำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับอันนี้พูดถึงแค่ในไทยนะเท่าที่สังเกตเนี่ยนะครับหลายต่อหลายอย่างเนี่ยนำไปทดลองนะครับแล้วก็นำไปต่อยอดเป็นนะครับสิ่งที่สามารถหารายได้เชิงพาณิชย์ได้เลยทีเดียวนะครับมีหลากหลายอย่างนะคุณผู้ฟังนะครับถ้าได้ติดตามข่าวสารทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและ นวัตกรรมของไทยเราเนี่ยนะมีหลายอย่างจริงๆครับที่นะเป็นผลิตผลจากการวิจัยนะครับแล้วนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมวิจัยนะแล้วก็ทีมพัฒนา ผลงาน2ชิ้นนี้นะครับเป็นการพัฒนาวัสดุเพื่ออนาคตด้วยนะครับสำหรับนะชิ้นแรกเลยก็กราฟีนจากขยะแล้วก็ชิ้นที่2เลยก็คือแก้วเพื่อกักเก็บพลังงานครับ นะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมวิจัยนะครับทั้ง2ผลงานตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติครับสนับสนุนทีมวิจัยถ่ายทอดกระบวนการผลิตไอน้ำสมุนไพรนะเป็นการต่อยอดองค์ความรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นเลยทีเดียวเรื่องราวนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันต่อครับกับช่วงของวิทย์ทั่วไทย ช่วง วิทย์ทั่วไทย สำหรับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำนะครับอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้ถ้าคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการนะมี ข้อเสนออยากให้ผมนำเสนออะไรนะครับมีข้อแนะนำอะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage ของ RMUTP Live นะครับถ้าเป็น Facebook Fanpage ก็จะมีเจ้าหน้าที่รอนะครับที่จะทักแชทกับคุณผู้ฟังอยู่นะครับก็ไปนะครับไปบอกกันไปบอกไปกล่าวกันได้นะครับผ่านทาง Facebook ของ RMUTP Live ตรงนี้หรือว่าง่ายๆเลยครับคุณผู้ฟังฟังคลิปวิดีโออยู่ณขณะนี้นะใต้คลิปจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับบอกกันเข้ามาได้นะครับติชมรายการแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหลากหลายช่องทางที่นะคุณผู้ฟังสามารถติดต่อสื่อสารกันเข้ามาได้นะครับมาอย่างทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับสนับสนุนทีมวิจัยถ่ายทอดกระบวนการผลิตไอน้ำสมุนไพรครับต่อยอดองค์ความรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นช่วยเกษตรกรลดต้นทุนในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชช่วยให้ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนครับนางสาววิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับได้บอกว่าวช.ครับสนับสนุนทุนอุดหนุนการทำกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรมโครงการการยกระดับศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนภายใต้โครงการจัดการความรู้การวิจัยเพื่อการใช้ประโยชน์ประจำปี 2564 นะครับซึ่งตรงนี้นะครับการพัฒนาชุมชนพึ่งตนเองตามแนวทางพระราชดำรินะครับก็ให้โครงการการควบคุมแมลงศัตรูพืชอย่างปลอดภัยด้วยไอน้ำสมุนไพรชุมชนพึ่งตนเองตำบลหนองโรงอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ มีนายจรงศักดิ์ภูมินวลนะครับหัวหน้าโครงการนะเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีกระบวนการผลิตไอน้ำสมุนไพรให้ชุมชนที่ด้อยโอกาสทางเทคโนโลยีนะครับสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้นะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกรด้วยตรงนี้ครับนายจรงศักดิ์ภูมินวลจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะได้บอกว่าการใช้สารสกัดจากพืชสมุนไพรด้วยเทคโนโลยีไอน้ำสมุนไพรในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชเป็นเทคโนโลยีที่ทีมวิจัยพัฒนามาจากความรู้ของคนในชุมชนบ้านรางยอมจังหวัดกาญจนบุรีปัจจุบันสามารถสร้างศูนย์เรียนรู้และศูนย์การผลิตไอน้ำสมุนไพรได้3ชุมชนนะครับก็คือชุมชนพึ่งตนเองบ้านนาพระยากลุ่มบ้านหนองสำโรงพัฒนาแล้วก็ป่าชุมชนบ้านห้วยสะพานสามัคคีสามารถสร้างรายได้ให้คนในชุมชนทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวสำหรับการขยายผลในอนาคตนอกจาก3ชุมชนข้างต้นนะครับทางชุมชนต้นแบบนะบ้านรังยอมนะยังมีความตั้งใจที่จะเผยแพร่เทคโนโลยีต่างๆนะครับให้กับชุมชนที่ด้อยโอกาสทางเทคโนโลยีต่อไปและเมื่อเกิดความเข้มแข็งในชุมชนก็สามารถที่จะต่อยอดสร้างเป็นเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบปราชญ์สู่ปราชญ์นะหรือเพื่อนช่วยเพื่อนต่อไปได้นะเขาก็ดูว่าเป็นโครงการที่ดีนะอย่างปราชญ์สู่ปราชญ์เพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยผมว่านะถ้าช่วยกันเนี่ยก็สามารถที่จะนำพาพัฒนานะครับชุมชนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะครับนี่คือเรื่องราวนะครับจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับสนับสนุนทีมวิจัยถ่ายทอดกระบวนการผลิตไอน้ำสมุนไพรนะแต่เขาบอกว่าเป็นการต่อยอดองค์ความรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนะคุณผู้ฟังเป็นการช่วยเกษตรกรลดต้นทุนในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชแล้วก็ช่วยให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยนะคุณผู้ฟังนะครับเพราะว่าชุมชนนะครับถ้ามีการทำนะครับกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือพัฒนานะครับสิ่งต่างพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาของเขาเองนะครับแล้วก็พัฒนานำไปสู่นะครับ นำไปสู่สิ่งที่นะครับนำไปต่อยอดเป็นเชิงพาณิชย์ได้นะแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วก็เกิดความสามัคคีกันในหมู่คณะด้วยนี่ผมถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆนะครับเป็นสิ่งที่ perfect นะ 100% สุดยอดเลยนะครับแล้วก็นะจะสามารถนำพาชุมชนนะครับให้พัฒนานะครับแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นที่รู้จักนะครับในระดับประเทศเอาอาจจะเอาในระดับจังหวัดก่อนก็ได้นะแล้วก็เสร็จแล้วอาจจะนำพาไปสู่ระดับประเทศเลยทีเดียวหลายต่อหลายชุมชนก็หลายต่อหลายชุมชนบางชุมชนก็ว่าเป็นที่รู้จักกันไม่ได้เฉพาะ นะครับในจังหวัดของเขาเองเท่านั้นบางทีเป็นที่รู้จักของภาคอื่นๆเป็นที่รู้จักนะครับของคนทั้งประเทศด้วยก็นะครับอาจจะเป็นไปได้มีหลายชุมชนนะคุณผู้ฟังลองไปสังเกตดูนะครับตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมวิจัยถ่ายทอดกระบวนการผลิตไอน้ำสมุนไพร นะครับเป็นการต่อยอดองค์ความรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับช่วยเกษตรกรลดต้นทุนในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชและทำให้ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมนักวิจัยแล้วก็ทีมชุมชนที่เกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าครับวิทย์สถานโลกครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวที่สถานกันอีกแล้วนะครับนะอย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการครับว่า นะคุณผู้ฟังก็คงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับนะโดรนนะครับถ้านึกถึงโดรนเนี่ยก็จะนึกถึงเรื่องราวของการเก็บภาพในบรรยากาศที่กว้างนะบรรยากาศเป็นภาพรวมเลยล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้โดรนเก็บภาพไปเก็บบรรยากาศกันนะครับเยอะแยะมากมายนะเป็นที่เดี๋ยวนี้แทบจะเป็นที่นิยมกันในไทยและต่างประเทศเลยนะครับนะโดรนกู้ภัยก็คงจะเคยได้ยินนะครับแต่คุณผู้ฟังเคยได้ยินโดรนกู้ภัยกินได้หรือโดรนกู้ภัยรับประทานได้ไหมครับนะบางท่านบอกว่าจะเป็นไปได้อย่างไรนะโดรนพวกโดรนกู้ภัยจะทานได้อย่างไรนะมันทานได้แล้วจริงๆครับเป็นนักวิจัยพัฒนาโดรนกู้ภัยกินได้โดยเฉพาะปีกเนี่ยทำจากเค้กข้าวอบกรอบบ้าไปแล้วครับคุณผู้ฟังอ้าวแต่มันเป็นจริงแล้วนะฮะเดี๋ยวได้ฟังกันต่อเลยกับช่วงของวิทย์สถานโลกครับ ช่วงวิทย์สถานโลก และแล้วก็มาถึงช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะครับเป็นไปได้แล้วเป็นไปได้จริงๆนะฮะเกริ่นไว้เมื่อเบรกที่แล้วนี้เองหรือว่าตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับกับเรื่องราวของโดรนกู้ภัยกินได้หรือโดรนกู้ภัยรับประทานได้นั่นเองนะครับเป็นฝีมือนักวิจัยนะที่พัฒนาโดรนกู้ภัยกินได้โดยเฉพาะปีกที่ทำจากเค้กข้าวอบกรอบนะครับเขาบอกว่าโดรนเค้กข้าวอบกรอบเนี่ยนะคุณผู้ฟัง นะรับประทานได้อยู่ท้องเนี่ยเกิดจากการวิจัยและพัฒนาเพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือใช้เพื่อการกู้ภัยนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะฮะว่าหากต้องติดเกาะร้างอยู่เพียงลำพังมีแค่น้ำทะเลกับทรายคงเป็นเรื่องยากครับที่จะเอาชีวิตรอดออกมานะหรือหาอาหารมากินมารับประทานเพื่อประทังชีวิตนะครับหากจะรอเรือสักลำแล่นผ่านมาก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอไปถึงเมื่อไรนะแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ฟังมีโดรนบินผ่านมาและโดรนนั้นนำพาอาหารมาให้เรากินได้ทานได้ด้วยเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่วิเศษมิใช่น้อยถูกไหมครับเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนั้นนักวิจัย จากสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิสโลซานนะครับนะสร้างโดรนที่สามารถเพิ่มน้ำหนักการบรรทุกอาหารจาก 30% มาเป็น 50% ครับโดยมีเป้าหมายเพื่อให้เข้าถึงคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือใช้เพื่อการกู้ภัยนะครับซึ่งน้ำหนักการบรรทุกอาหารที่เพิ่มมากขึ้นนั้นนักวิจัยได้คิดค้นวิธีลดการใช้ปีกแบบเดิมๆครับโดยสร้างปีกที่ทำมาจากเค้กข้าวอบกรอบนั่นเองนะครับซึ่งทีมวิจัยจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิสโลซานหรือทีมวิจัย EPFL เนี่ยนะครับใช้เครื่องตัดเลเซอร์เพื่อปั้นเค้กข้าวเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับแล้วต่อเค้กข้าวเข้าด้วยกันด้วยเจลาตินเพื่อนำมาใช้เป็นปีกห่อเค้กข้าวด้วยพลาสติกและเทปใสเพื่อป้องกันไม่ให้เค้กข้าวแตกออกจากกันและป้องกันความชื้นขนาดและป้องกันความชื้นด้วยนะครับขนาดของปีกกว้าง70เซนติเมตรสามารถให้พลังงานได้ถึง300แคลอรี่ซึ่งเทียบเท่าอาหารเช้า1มื้อได้เลยนะคุณผู้ฟังโดรนเค้กข้าวที่พัฒนาขึ้นแม้เป็นเพียงโดรนต้นแบบนะครับโดรนต้นแบบแค่นั้นเองนะแต่ก็สามารถบินได้และทำความเร็วอยู่ที่10เมตรต่อวินาทีด้วยการเพิ่มมอเตอร์ servo นะแล้วก็แบตเตอรี่ขนาดเล็กเพื่อกระตุ้นพื้นผิวนะครับส่วนหางที่ใช้ในการควบคุมนั่นเองนะครับทีมนักวิจัย EFPL นะครับประสบความสำเร็จในการวิจัยและพัฒนาโดรนที่สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นด้วยมวลทั้งหมดของตัวโดรนเอง โดยการเลือกใช้วัสดุที่สามารถกินได้มาทำเป็นปีกของโดรนซึ่งก้าวต่อไปของการพัฒนาครับก็คือการหาวัสดุที่กินได้มาทดแทนส่วนอื่นๆของโดรนต่อไปแม้ว่าโดรนเค้กข้าวหากใช้งานจริงครับเมื่อปล่อยให้โดรนบินออกไปแล้วคงไม่ได้โดรนกลับคืนมาอย่างแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะว่าเนื่องจากปีกของโดรนถูกใช้เพื่อให้ความช่วยเหลือหรือรับประทานเข้าไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ราคาของโดรนตัวนี้ก็ไม่ได้สูงมากนะสูงมากเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับราคาที่ต้องจ่ายเพื่อช่วยเหลือชีวิตมนุษย์และถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของการสร้างโดรนรับประทานได้หรือว่าโดรนกินได้ขึ้นมานะครับเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะก็เรียกว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากนะคุณผู้ฟังนะครับใครที่อยู่แบบที่ว่าประมาณว่าใครที่อยู่เกาะร้างอยู่ติดเกาะไม่รู้จะหาหนทางไปไหนนะครับไม่รู้จะแก้ปัญหาด้วยวิธีใดในการออกจากเกาะนะครับนะเกาะร้างหรือว่าเกาะที่อยู่แบบโดดๆเลยนะครับนะถ้ามีโดรนกู้ภัยที่สามารถรับประทานได้หรือกินได้เพื่อประทังชีวิตเนี่ยนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับประทังชีวิตนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับเขาบอกว่าทานได้เนี่ยนะเอาปีกที่ทำจากเค้กข้าวเนี่ยนะ นะปีกเนี่ยเขาบอกว่าทำจาก เค้กข้าวเลยนะครับนะแล้วก็เอามาทานได้เนี่ยก็ว่าทดแทนมื้อเช้าเนี่ยได้1มื้อเลยนะคุณผู้ฟังอ่ะก็ นะครับเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับแล้วก็นะครับเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมนักวิจัยนะครับจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิสโลซานนะครับหรือทีมนักวิจัย EFPL นะครับตรงนี้ในการพัฒนาโดรนกู้ภัยกินได้หรือโดรนกู้ภัยรับประทานได้แบบนี้นะครับก็ นะช่วยกันเป็นกำลังใจไม่แน่นะครับถ้าที่สวิสทำได้ผมว่าทั่วโลกน่าจะเป็นไอเดียน่าจะเป็นการที่สามารถที่จะทำได้แล้วก็ช่วยเหลือมนุษย์นะครับช่วยเหลือคนที่อยู่ติดเกาะได้แบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นเคสอื่นๆนะครับที่อยู่ในสถานการณ์นะครับคับขันยากลำบากนะครับถ้ามีโดรนกู้ภัยที่สามารถรับประทานได้ด้วยนะครับพอประทังชีวิตได้อย่างน้อยๆสักหนึ่งมื้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะคุณผู้ฟังก็ต้องติดตามกันต่อไปครับในเรื่องราวของการพัฒนาโดรนกู้ภัยทานได้นะครับจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิสโลซานแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วใครที่ฟังกันไม่ทันไม่เป็นไรครับนะครับเพราะว่านะครับทาง YouTube ของ RMUTP Live ตรงนี้จะมีคลิปนะครับคลิปเสียงนะครับหลากหลายรายการแล้วก็มีหลากหลายตอนให้เลือกสรรนะครับสนใจเรื่องไหนก็คลิกเข้าไปฟังกันได้อยู่ที่ไหนนะครับภาคไหนนะประเทศไหนก็ฟังกันได้กับ YouTube ของ RMUTP Live แต่ถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดโดยเฉพาะรายการวิดีเด็ดแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปแล้วนะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง YouTube RMUTP Live ตรงนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับช่วยกันปั่นยอดวิวกันด้วยนะครับบอกกันหลายต่อหลายตอนเลยทีเดียวนะแทบทุกตอนเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกวันพุธและประสวัสดีครับอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ตรงนี้นะครับเจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด